ระดมสมองกันหลายๆหน่วยงานเลยนะคะสำหรับเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันทั้งหน่วยงานในไทยและภาคีต่อต้าน การเกิดคอร์รัปชันในหลายๆพื้นที่ในระดับภูมิภาคนะคะเพื่อต้องการที่จะส่งเสริมการทำงานร่วมกันทั้งในระดับประเทศไทยและระดับภูมิภาค Asean ค่ะ โดยเลขาธิการองค์กรเพื่อความโปร่งใสในประเทศไทยบอกว่าสถานการณ์คอร์รัปชันในไทยส่วนใหญ่เกิดจากค่านิยมด้านทุนนิยมขาดการปลูกฝังเรื่องจริยธรรมจำเป็นที่สังคมไทยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมและบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน
เรียนคิดว่ามันต้องทำกันหลาย ๆ ส่วน ไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่ในระยะยาวที่เรียนคิดว่าเราต้องทำก็คือต้องเปลี่ยนความ จิตสำนึกของคนนะคะเรื่องคุณธรรมจริยธรรมต้องปลูกฝังให้จริงจังเหมือนเราละเลยมาหลายสิบปีนะคะเรื่องคุณธรรมจริยธรรมขาดการปลูกฝังในตัวของคนของของเราเอง ถ้าทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันก็เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันคอร์รัปชันอยู่แล้ว ถ้าเจออะไรมายั่วยุเราก็ไม่ทำ
ขณะเดียวกันผู้อำนวยการของไทย พี บี เอส ระบุว่ามีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนในสังคมให้ต่อต้านการคอร์รัปชันด้วยการสอดแทรกเนื้อหาการต่อต้านการคอร์รัปชันผ่านข่าวละครและรายการต่างๆเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจและรู้ว่าการคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่ไม่ควรยอมรับ
ดูในสถานีโทรทัศน์หลายๆช่องที่เรามาเปรียบเทียบกันเนี่ยสถานีไทยพีบีเอสก็ไม่ใช่สถานีที่มีคนดูจำนวนมากมายมหาศาลนะครับก็มีคนดูจำนวนหนึ่งนะครับไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าคนดูจำนวนนี้เป็นคนดูที่เราถือว่าเป็นคนดูที่มีมี คุณภาพพอประมาณแล้วคนดูเหล่านี้ก็จะไปแพร่ขยายข้อมูลหรือ message ที่เราใส่ไว้ในในในรายการต่างๆของเราเราก็ตั้งความหวังว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะออกรายการไปหนึ่งซีซั่นแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ชมผู้ฟังหรือว่าในสังคมได้โดยโดยเห็นเห็นชัดเจนแต่ผมคิดว่าเราก็ได้หว่านเมล็ดไว้หรือว่าได้จุดประกายทิ้งเอาไว้แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามีองค์การสื่อสารมวลชนอื่นหรือว่ามีหน่วยงานอื่นๆที่มาเติมเสริมต่อเนี่ยมันจะทำให้ความคิดต่างๆเกี่ยวข้องกับเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยค่อยขยายตัวไป
การประชุมแลกเปลี่ยนความรู้แนวคิดและประสบการณ์ของการต่อต้านคอร์รัปชันระดับภูมิภาคเอเชียซึ่งจัดโดยสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทยร่วมกับหลายองค์กรต่อต้านการคอร์รัปชันโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยมีผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนกว่า สามสิบ องค์กรโดยสวีเดนซึ่งเป็นผู้ริเริ่มจัดการแลกเปลี่ยนแนวคิดถือว่าเป็นประเทศที่พบการคอร์รัปชันน้อยที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนะคะอยู่ในติดอันดับ สิบ อันดับแรกของโลกค่ะประเทศที่พบการคอร์รัปชันน้อยจากการจัดทำดัชนีขององค์กรความโปร่งใสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ